เค้กใหม่ที่เราเพิ่งพังไป
เค้ก ครั้งแรกเลยลองซิ
เปิดยังไง
ลุ้น
เปิดยังไง
ลุ้นมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หรือเปิดไม่ได้
กดตรงนี้เดเนี่ยกดตรงนี้กดตรงนี้หนูกดหนูเอามือกดดันตรงนั้นเอาไว้อืมดันตรงนั้นอ่าอ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอะไรมาจุ่มก่อน
เอาเอาเอาส้อมดีกว่าไปเอาส้อมส้อมส้อมเค้กเค้กครั้งแรกในชีวิตเลย
มันอาจจะยังไม่สุกก็ได้นะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอบอีกรอบนึงอบอีกรอบนึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นิ่มเกิน
นิ่มเกิน นิ่มเกิน
ชิมชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมดูดูอย่าบังอย่าบังออกก่อนออกก่อนไม่ได้ข้างในยังเละอยู่เด้อ๋อข้างในข้างในมันยังเละอยู่อ่าไม่ได้ต้องต้องเพิ่มตั้งใหม่ตอนแรกตั้งสิบสอง สิบสองนาทีแล้วก็ความร้อนที่ร้อยยี่สิบใช่ไหมคะความร้อนร้อยยี่สิบแล้วก็เอ่อสิบสองนาทีแต่ปรากฏว่ามันข้างในมันยังแบบเหลวอยู่แล้วก็เลยต้องตั้งใหม่ตั้งใหม่ก็สิบสองนาทีแล้วก็ความร้อนที่ร้อยยี่สิบเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงโอ้เปิดดีๆค่ะรอบสองใช่ไหมอันนี้
โอ้โห ร้อนมากเวอร์ เฮ้ย เอาซ่อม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 อยู่ไหนอะ
เนี่ยซ่อมเอานี่เขี่ยดู
พร้อมนะ
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าบังเด
เฮ้ย ได้แล้ว
ไหนดูซิจิ้มจะรู้เลยอุ๊ยได้เด้
พี่ตังได้แล้วดูดิ
มันมันแฉะอยู่นะหรือยังไง
ลองลองแกะมาชิมดู
ดูซิ
แม่ลองชิมดูดิ
อร่อยแต่มันยังแฉะอยู่เอาอีกรอบนึงเอาเอาอีกรอบ
ไม่ต้องแล้วไม่งั้นมันถ้างั้นอีกรอบมันจะไหม้
ไม่ไม่ไม่ อีกรอบนึงอีกรอบนึงโอเคเลยอีกรอบนึง
ไม่งั้นอีกรอบมันจะไหม้